ได้เวลาของงานศิลปะกับพี่อาร์มกันแล้วนะครับวันนี้มาสนุกกับงานปั้นของเจ้าหมาน้อยครับแต่พร้อมแล้วมาดูกันเลยพี่อาร์มก็จะมีดินน้ำมันนะครับสีน้ำตาลสีเหลืองสีขาวนะครับแล้วก็สีดำเท่านี้ก็พอแล้วครับอ่ะมาดูกันเลย ก่อนอื่นนะครับเราก็นำดินน้ำมันสีน้ำตาลนะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยสีมันจะเข้มไปสักหน่อยครับพี่อาร์มก็นำมาผสมกับสีเหลืองเอาล่ะวิธีการผสมนะครับน้องๆพี่อาร์มก็จะกดกันแบบนี้แล้วก็แน่นอนว่าทบนะครับ กลับไปหาแบบนี้ครับเป็นการนวดครับเห็นไหม เพราะถ้าเราไปปั้นกลมๆอย่างเดียวเนี่ยด้านในเราจะไม่ได้ผสมเนื้อของ ตัวดินน้ำมันนะครับเอาละ ก่อนอื่นนะครับพอได้สีแล้วเราก็จะมีสีน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนใช่ไหมครับพี่อาร์มขออีกหนึ่งสีครับอยากได้ให้มันดูขาวขึ้นนิดนึงนะครับพี่อาร์มก็จะใช้เป็นสีขาวครับนำเข้ามาผสมนะครับ ใช้สีขาวดึงเข้ามาผสมนะครับวันนี้ตอนนี้เราพี่อาร์มก็จะได้ตัวดินน้ำมัน3สีนะครับสีเข้มสีอ่อนแล้วก็สีอ่อนมากด้วย เอาครับเห็นไหมครับได้สีเป็น3สีเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นขั้นตอนต่อมาครับพี่อาร์มก็จะปั้นนะครับโดยที่พี่อาร์มก็จะปั้นให้เป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมครับขึ้นมา1ก้อนครับ ส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่อาร์มจะทำเป็นส่วนของปากนะครับจากนั้นขั้นตอนต่อมาครับพี่อาร์มก็อยากได้นะครับสีน้ำตาลอ่อนครับมาเป็นส่วนคอลองปั้นเป็นแท่งยาวๆก่อน แบบนี้นะครับจากนั้นพี่อาร์มจะนำมากดครับ กดลงไปแบบนี้ นี่กดลงไป เพราะว่ามันก็จะเป็นส่วนของตัวคอที่ต่อกับตัวนะครับแล้วก็ส่วนบนครับที่จะมาต่อกับส่วนปากด้วยขั้นตอนต่อมาครับพี่อาร์มก็จะนำสองส่วนนี้มา ประกบเข้าด้วยกันแบบนี้ครับ นี่การประกบเข้าด้วยกันนะครับก็ใช้นิ้วของเรานะครับลูดนี้ไปด้วย นี่เห็นไหมครับจากนั้นขั้นตอนต่อมานะครับคราวนี้พี่อาร์มใช้สีน้ำตาลครับพี่อาร์มก็ทำเป็นเส้นยาวๆก่อนครับแบบนี้ พอที่จะแปะลงไปในส่วนของตัวจมูกนะครับเห็นไหมจากนั้นพี่อาร์มก็จะนำมากดครับเป็นแผ่นบางๆ เราก็จะนำมา แปะลงไปนะครับแบบนี้ ซึ่งส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของตัวสันจมูกของมันนะครับจากนั้นนะครับพี่อาร์มก็จะตกแต่งด้วยสีน้ำตาลเข้มให้เสร็จเรียบร้อยไปเลยนะครับพี่อาร์มก็ปั้นออกมาเป็นรูปของหยดน้ำแบบนี้นะครับ จากนั้นครับกดให้แบนเป็นแบบนี้เราจะลงไปนะครับเป็นส่วนหูแต่ว่าถ้าหูตรงๆก็ธรรมดาเกินไปครับเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้นิ้วของเรากดเข้าไป เอาละนี่ให้มันดูเป็นธรรมชาตินะครับให้ดูเหมือนกับเป็น หูของเจ้าตูบนะครับแล้วก็ แปะลงไปเลย ได้เป็นแบบนี้ทำแบบนี้2ชิ้นนะครับ จากนั้นขั้นตอนต่อมาครับพี่อาร์มก็จะใช้ส่วนของตัวกรรไกรนะครับกางขึ้นมาแบบแล้วก็นำมากดลงไปด้านบนนะครับใช้นิ้วของเราช่วยนิดนึงเพื่อเป็นลักษณะของตัวสันจมูกนะครับของเจ้าหมาน้อยของเรา แล้วก็แน่นอนครับว่าเราก็ต้องใช้สีขาวนะครับปั้นเป็นลักษณะของเมล็ดข้าวนะครับเราก็จะนำมาแปะลงไปกดให้แบนเล็กน้อยครับ แทนส่วนของตานะครับทำแบบนี้2ด้านเลยจากนั้นก็ใช้สีดำครับนำมาปั้นเป็นชิ้นนะครับแล้วก็นำมากดลงไปแทนตาครับ เจ้าน้องหมามีคิ้วหรือเปล่าเราก็ใส่แบบนี้แล้วก็แปะลงไปนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าตามด้วยวงกลมสีดำแบบนี้ครับนำมากดให้มันแบนนะครับแล้วก็ดูเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็นำมาแปะลงไปแทนส่วนของจมูก จากนั้นแล้วน้องก็สามารถใช้ตัวคัตเตอร์กระดาษที่พี่อาร์มเคยสอนนะครับมาตัดเป็นส่วนของปากค่อยๆกดเข้าไปแบบนี้ครับ ดันเข้ามา เอาละแล้วก็ กดลงมานิดนึงครับ แล้วก็ดึงออกมาครับนี่เราก็ได้ปากของเจ้าน้องหมาแล้วจัดแต่งส่วนของตัวหัวให้น่ารักนะครับนี่เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเจ้าน้องหมา นี่เฉพาะส่วนหัวนะเนี่ย เรียบร้อยแล้วก็ได้เวลาไปสนุกกันต่อกับการ์ตูนเรื่องต่อไปนะครับใครมีเวลาว่างก็อย่าลืมลองปั้นส่วนตัวขึ้นมาให้กับเจ้าน้องหมาของเรากันด้วยนะครับส่วนตอนนี้ได้เวลาไปสนุกกันต่อกับการ์ตูนเรื่องต่อไปครับ